คนที่จิตนิ่งไม่ใช่แค่คนที่สงบเงียบ แต่เป็นคนที่มีความมั่นคงภายใน พวกเขารู้จักควบคุมอารมณ์ คิดก่อนทำ และไม่ปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกมาครอบงำใจ คนแบบนี้มักมีเสน่ห์ลึก สงบแต่ดึงดูด เพียงแค่ยืนอยู่ก็สร้างความเชื่อมั่นและแรงดึงดูดให้คนรอบตัว ต่อไปนี้คือ สิบ ลักษณะนิสัยที่มักติดตัวคนจิตนิ่ง ซึ่งใครอยู่ใกล้ก็อดหลงเสน่ห์ไม่ได้ หนึ่ง ควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่โกรธง่าย ไม่ตื่นตระหนกต่อสถานการณ์ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีและมีจิตนิ่ง คือบุคคลที่สามารถจัดการความคิด ความรู้สึก และปฏิกิริยาต่างๆ ของตนเองได้อย่างมีสติและมีระเบียบ พวกเขาไม่ถูกแรงกระตุ้นทางอารมณ์ หรือความเครียดชักนำให้ตัดสินใจอย่างรีบร้อน หรือไม่รอบคอบ การควบคุมอารมณ์เป็นการรู้จักตระหนักถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น และสามารถเลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสมต่อสถานการณ์ต่างๆ โดยไม่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำการกระทำ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ มีความสัมพันธ์กับความฉลาดทางอารมณ์ ซึ่งช่วยให้บุคคลมีความสมดุลระหว่างความต้องการของตนเอง กับข้อจำกัดของสิ่งแวดล้อม การมีจิตใจสงบเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้บุคคลสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนและรอบคอบ มองปัญหาและความซับซ้อนของชีวิต ด้วยความละเอียดถี่ถ้วน และตัดสินใจโดยอิงกับเหตุผลและความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกชั่วคราว คนที่มีจิตนิ่งมักมีความมั่นคงทางอารมณ์ พวกเขาสามารถเผชิญกับความท้าทาย ความกดดัน และความเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่สูญเสียสมดุล การฝึกจิตใจให้สงบและฝึกสติ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความตั้งใจและความต่อเนื่อง ความสงบของจิตใจช่วยสร้างความเข้มแข็งภายใน ทำให้บุคคลสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ การควบคุมอารมณ์และจิตใจที่สงบ ยังส่งผลต่อการพัฒนาความสัมพันธ์และสภาพแวดล้อมรอบตัว การมีอารมณ์ที่มั่นคงและจิตใจสงบ ช่วยให้บุคคลสามารถสร้างความเข้าใจ การสื่อสาร และความร่วมมือที่ดี การมีสติและสมดุลทางอารมณ์ ยังเป็นพื้นฐานของการพัฒนาตนเอง การตัดสินใจที่มีคุณภาพ และการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยรวม คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี และมีจิตนิ่ง เป็นบุคคลที่สามารถสร้างความสมดุลภายใน ควบคุมความรู้สึก และตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม พวกเขาไม่เพียงแต่สามารถจัดการกับความท้าทายภายนอก แต่ยังสามารถพัฒนาตนเอง และมีความมั่นคงทางจิตใจอย่างยั่งยืน สอง คิดก่อนพูดและทำ ทุกคำพูดและการกระทำมีเหตุผล ฟังแล้วรู้สึกมั่นใจ คนที่มีจิตนิ่งมักมีความสามารถในการคิดไตร่ตรองก่อนที่จะพูดหรือทำสิ่งใด การคิดก่อนลงมือทำเป็นผลมาจากความสงบภายในจิตใจ และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ พวกเขาไม่ถูกแรงกระตุ้นจากอารมณ์ชั่ววูบหรือความเครียดชักนำให้ตัดสินใจอย่างรีบร้อนหรือไม่รอบคอบ การคิดไตร่ตรองช่วยให้บุคคลสามารถพิจารณาผลลัพธ์ ความเหมาะสม และผลกระทบของการกระทำอย่างรอบด้าน การคิดก่อนพูดและทำเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับสติและความตระหนักรู้ การมีจิตนิ่งช่วยให้บุคคลสามารถประมวลผลข้อมูลอย่างรอบคอบ ตัดสินใจโดยอิงกับเหตุผล และรักษาความสมดุลระหว่างความต้องการส่วนตัว กับความเหมาะสมทางสังคม การใช้เวลาในการคิดไตร่ตรองยังช่วยลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือเกิดความเข้าใจผิด ความสามารถในการคิดก่อนพูดและทำยังสะท้อนถึงความเข้มแข็งทางจิตใจและความมั่นคงทางอารมณ์ คนที่มีจิตนิ่งจะสามารถควบคุมความรู้สึกและแรงกระตุ้นภายในใจทำให้การกระทำและคำพูดของพวกเขามีความรอบคอบและมีคุณค่า การคิดไตร่ตรองล่วงหน้ายังช่วยให้บุคคลสามารถรับมือกับสถานการณ์ซับซ้อน หรือท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การคิดก่อนพูดและทำเป็นองค์ประกอบสำคัญของการพัฒนาตนเอง และความสัมพันธ์ การตอบสนองอย่างมีสติและรอบคอบ ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ การสื่อสาร และความร่วมมือที่ดี การมีสติและสมดุลทางอารมณ์ยังเป็นพื้นฐานของการพัฒนาตนเอง การตัดสินใจที่มีคุณภาพ และการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า โดยรวม คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีและมีจิตนิ่ง เป็นบุคคลที่สามารถสร้างความสมดุลภายใน ควบคุมความรู้สึก และตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม พวกเขาไม่เพียงแต่สามารถจัดการกับความท้าทายภายนอก แต่ยังสามารถพัฒนาตนเอง และมีความมั่นคงทางจิตใจอย่างยั่งยืน สาม. ฟังมากกว่าพูด สนใจคนอื่นจริง ๆ และทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า คนที่มีจิตนิ่งมักมีความสามารถในการฟังมากกว่าพูด ฟังไม่ใช่เพียงการรับรู้เสียงหรือคำพูด แต่เป็นการรับฟังด้วยความเข้าใจ การฟังด้วยความตั้งใจต้องอาศัยความสงบของจิตใจ และการมีสติ ซึ่งช่วยให้บุคคลสามารถประมวลผลข้อมูล ความรู้สึก และบริบทของสถานการณ์ได้อย่างรอบด้าน ฟังมากกว่าพูดสะท้อนถึงความสามารถในการควบคุมอารมณ์และความคิด คนที่มีจิตนิ่งจะไม่รีบร้อนตอบสนองหรือแสดงความคิดเห็นโดยไม่ไตร่ตรอง พวกเขาให้ความสำคัญกับการเข้าใจสิ่งที่ผู้พูดสื่อสารอย่างแท้จริงก่อน ที่จะตอบสนอง การฟังเช่นนี้ช่วยเพิ่มความชัดเจนในการรับข้อมูล และลดความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้ง การฟังมากกว่าพูดยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์และความร่วมมือ การให้ความสำคัญกับการฟังทำให้บุคคลสามารถสร้างความเข้าใจ การสื่อสาร และความร่วมมือที่ดี การฟังด้วยความตั้งใจช่วยให้สามารถเห็นความต้องการ ความรู้สึก และมุมมองของผู้อื่นได้ชัดเจน การฟังจึงเป็นพื้นฐานของการสื่อสารที่มีคุณภาพ และการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ การฟังมากกว่าพูดยังสะท้อนถึงความรอบคอบและความมีสติของบุคคล คนที่มีจิตนิ่งจะพิจารณาข้อมูลและสถานการณ์อย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ การฟังช่วยให้สามารถประเมินความเหมาะสมของคำพูดและการกระทำ ทำให้คำตอบหรือการตัดสินใจมีความรอบคอบและมีคุณค่า การฟังมากกว่าพูดของคนที่มีจิตนิ่ง สะท้อนถึงความสงบภายในใจ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และความรอบคอบในการตัดสินใจ พฤติกรรมนี้ช่วยให้บุคคลสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ และยั่งยืน
สี่. ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ เข้าใจว่าชีวิตมีขึ้นมีลง ไม่เครียดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คนที่มีจิตนิ่ง มักมีความสามารถในการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ทั้งในตัวเองและในสิ่งรอบตัว การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้ไม่พยายามพัฒนาตนเอง แต่เป็นการรับรู้และเข้าใจว่า ความผิดพลาด ความล้มเหลว และข้อจำกัด เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต การยอมรับสิ่งเหล่านี้อย่างสงบ ช่วยลดความเครียด ความกังวล และแรงกดดันทางอารมณ์ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ สะท้อนถึงความมั่นคงทางจิตใจและความรอบคอบ คนที่มีจิตนิ่ง สามารถพิจารณาสถานการณ์ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน โดยไม่ถูกความคาดหวัง หรืออารมณ์ชั่วคราวครอบงำ พวกเขามีสติในการรับรู้ความจริงของสิ่งต่างๆ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงได้อย่างเหมาะสม การยอมรับนี้ช่วยให้บุคคลสามารถมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาความสามารถ และคุณภาพชีวิต แทนที่จะเสียพลังไปกับความไม่สมบูรณ์แบบที่ไม่สามารถควบคุมได้ นอกจากนี้ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบยังช่วยสร้างความสงบในใจและความพอใจ การไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบทำให้บุคคลสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเบาสบาย มีความยืดหยุ่นในการจัดการกับความท้าทาย และสามารถรักษาสมดุลระหว่างความต้องการและความเป็นจริง การยอมรับนี้เป็นพื้นฐานของการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืน เพราะความสงบและความเข้าใจในความไม่สมบูรณ์แบบ ช่วยให้บุคคลสามารถตัดสินใจ และตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของคนที่มีจิตนิ่ง สะท้อนถึงความสงบภายใน ความมั่นคงทางอารมณ์ และความรอบคอบในการใช้ชีวิต พฤติกรรมนี้ช่วยลดแรงกดดันทางใจ เสริมสร้างความยืดหยุ่น และทำให้บุคคลสามารถพัฒนาตนเอง และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้อย่างยั่งยืน ห้า. ไม่ซุบซิบนินทาหรือวิจารณ์คนอื่น พูดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ หรือไม่พูดเลยทำให้มีเสน่ห์สง่างาม คนที่มีจิตนิ่ง มักหลีกเลี่ยงการซุบซิบนินทาหรือวิจารณ์คนอื่น เพราะพวกเขาเข้าใจถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากคำพูด และการตัดสินผู้อื่น การไม่วิจารณ์หรือซุบซิบนินทา เป็นการแสดงถึงความเคารพในความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น และการตระหนักถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับสังคมรอบตัว การพูดถึงคนอื่นในทางลบ หรือการวิจารณ์โดยไม่ยุติธรรม อาจสร้างความตึงเครียด ความเข้าใจผิด และทำลายความสัมพันธ์ที่มีอยู่ คนที่มีจิตนิ่ง มีความสามารถในการควบคุมความคิดและอารมณ์ของตนเอง พวกเขาไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่ววูบ เช่น ความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความอิจฉา มาบงการคำพูดและการกระทำ การไม่วิจารณ์หรือซุบซิบนินทา คือการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้พลังงานเชิงลบมีอิทธิพลในชีวิตของตนเอง การหันมาสร้างพลังงานบวก ผ่านการสนทนาที่สร้างสรรค์และมีประโยชน์ทำให้จิตใจสงบ และปลอดจากความวิตกกังวล การไม่ซุบซิบนินทาหรือวิจารณ์คนอื่น ยังสะท้อนถึงความรู้สึกภายในที่มั่นคง และความมีสติ คนที่มีจิตนิ่ง มักมองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้ง และไม่หลงไปกับการตัดสินจากภายนอก พวกเขาตระหนักดีว่าการพูดในทางที่ไม่ดีกับผู้อื่น ไม่เพียงแค่ทำให้เกิดผลกระทบต่อผู้อื่น แต่ยังสะท้อนถึงสภาพจิตใจของผู้ที่พูด การยับยั้งการวิจารณ์ไม่เป็นการจำกัดสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น แต่เป็นการเลือกใช้คำพูดที่ไม่สร้างบาดแผลในจิตใจของผู้อื่น และส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ การรักษาสมดุลในคำพูด และการไม่ซุบซิบนินทา ยังช่วยให้บุคคลมีจิตใจที่บริสุทธิ์และสงบ การไม่กระทำสิ่งที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือความเจ็บปวดในจิตใจของผู้อื่น เป็นสิ่งที่ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ช่วยให้บุคคลสามารถมีสมาธิในการพัฒนาตนเอง และดำเนินชีวิตด้วยความสุข การไม่ซุบซิบนินทาหรือวิจารณ์คนอื่นของคนที่มีจิตนิ่ง เป็นการสะท้อนถึงความสงบภายใน ความควบคุมอารมณ์ และความเคารพต่อผู้อื่น พฤติกรรมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้บุคคลสามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังช่วยเสริมสร้างจิตใจที่มั่นคง และปลอดจากความคิดลบที่อาจบั่นทอนพลังชีวิต หก มีความมั่นคงภายใน ไม่ต้องการการยอมรับจากคนอื่นเพื่อยืนยันคุณค่า คนที่มีจิตนิ่ง มักมีความมั่นคงภายในที่สะท้อนถึงความสงบ และความสมดุลทางจิตใจ ความมั่นคงภายในไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความยากลำบากหรืออุปสรรคในชีวิต แต่เป็นการรับรู้และรับมือกับสิ่งเหล่านั้นอย่างมีสติและความเข้าใจ พวกเขาสามารถยืนหยัดในความเชื่อมั่นในตนเอง และไม่ปล่อยให้สถานการณ์ภายนอก มาบั่นทอนความสงบภายในจิตใจ ความมั่นคงภายใน หมายถึงการรู้จักยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และความไม่แน่นอนของชีวิต คนที่มีจิตนิ่ง มักเข้าใจว่าชีวิตประกอบด้วยการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน และพวกเขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้ โดยไม่เสียสมดุลทางอารมณ์ การรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ด้วยสติ ช่วยให้พวกนี้ไม่ตกเป็นทาสของความเครียด หรือความวิตกกังวล พวกเขาสามารถมองเห็นปัญหาด้วยมุมมองที่ชัดเจน และหาทางแก้ไขที่ดีที่สุดได้อย่างสงบ ความมั่นคงภายในของคนที่มีจิตนิ่ง เป็นผลมาจากการฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และการพัฒนาความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยสติและความเข้าใจ
พวกเขาสามารถรักษาความสงบ และความสมดุลในใจแม้ในเวลาที่เผชิญกับความท้าทาย ช่วยให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และดำเนินไปในทางที่เหมาะสมและยั่งยืน
เจ็ด อดทนและรอบคอบ ไม่รีบร้อนตัดสินใจอย่างรอบด้าน มองผลระยะยาวมากกว่าผลระยะสั้น การอดทนและรอบคอบเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่มีจิตนิ่ง ความอดทนช่วยให้บุคคลสามารถเผชิญกับความยากลำบากและความท้าทายโดยไม่ย่อท้อ หรือเสียสมดุลทางอารมณ์ คนที่มีจิตนิ่งเข้าใจว่าไม่ทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่หวัง และความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นในทันที การอดทนทำให้พวกเขาสามารถดำเนินการในระยะยาวโดยไม่ถูกผลักดันให้ตัดสินใจในช่วงเวลาที่อารมณ์ หรือสถานการณ์กำลังรบกวน การอดทนของคนที่มีจิตนิ่งไม่ใช่แค่การรอคอยอย่างเฉื่อยชา แต่คือการยอมรับกระบวนการและสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พวกเขามีความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ในระยะยาว และเข้าใจว่าความพยายามในวันนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในอนาคต การอดทนช่วยให้พวกเขาไม่ตัดสินใจรีบร้อน หรือทำสิ่งที่อาจทำให้เสียสมดุลในชีวิต ในขณะเดียวกัน การรอบคอบเป็นการใช้เวลาพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนที่จะลงมือทำหรือแสดงความคิดเห็น คนที่มีจิตนิ่งจะไม่ถูกความรู้สึกชั่ววูบหรือการกระตุ้นจากภายนอกชักจูง ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเร่งรีบ พวกเขามีสติในการประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำหรือคำพูด ทำให้การตัดสินใจมีความรอบคอบและมีความเสี่ยงต่ำ การรอบคอบยังเป็นผลมาจากความเข้าใจในตนเองและสถานการณ์ พวกเขาจะไม่ตกเป็นทาสของความคาดหวังหรือความกดดันจากภายนอก แต่จะใช้วิจารณญาณในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน การรอบคอบช่วยให้บุคคลสามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิต โดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ชั่วคราวมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ทั้งการอดทนและการรอบคอบเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างความมั่นคงภายใน ความสงบ และการพัฒนาตนเอง คนที่มีจิตนิ่งมักมีความอดทนต่อความยากลำบากในชีวิต และมีความรอบคอบในการจัดการกับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆ พวกเขารู้จักการให้เวลาแก่กระบวนการ ไม่เร่งรีบหรือเสียสมดุล แต่จะดำเนินชีวิตด้วยความพยายามที่มีเหตุผล และการคิดอย่างรอบคอบ การอดทนและรอบคอบของคนที่มีจิตนิ่ง เป็นคุณสมบัติที่ช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีสติและมั่นคง ความอดทนช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ในระยะยาว ขณะที่ความรอบคอบช่วยให้การตัดสินใจมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพ การพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ส่งเสริมให้บุคคลสามารถดำเนินชีวิตด้วยความสงบและยั่งยืน
แปด ให้เกียรติและเคารพผู้อื่น ชื่นชมและเห็นคุณค่าของคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน การให้เกียรติและเคารพผู้อื่นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่มีจิตนิ่ง บุคคลเหล่านี้มักมีความสามารถในการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพอย่างแท้จริง ไม่ว่าในสถานการณ์ใด ๆ ความเคารพนี้ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงออกทางกายหรือคำพูด แต่เป็นการรับรู้ถึงคุณค่าของผู้อื่น และปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเอื้อเฟื้อและเข้าใจ คนที่มีจิตนิ่งเข้าใจว่าแต่ละคนมีความคิดและประสบการณ์ที่แตกต่างกัน และพวกเขาให้เกียรติในความหลากหลายเหล่านั้น การเคารพผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับทุกความคิดเห็นหรือวิธีการ แต่เป็นการยอมรับสิทธิ์ของคนอื่นในการมีมุมมองหรือวิถีทางของตนเอง การไม่ตัดสินผู้อื่นหรือพยายามเปลี่ยนแปลงพวกเขา เป็นการแสดงออกถึงความเคารพในความเป็นมนุษย์ที่มีเอกลักษณ์ การให้เกียรติและเคารพผู้อื่นยังสะท้อนถึงความมั่นคงทางจิตใจของคนที่มีจิตนิ่ง พวกเขารู้จักการควบคุมอารมณ์และความคิดของตนเอง ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกส่วนตัวมาแทรกแซงในการตัดสินใจ หรือปฏิบัติต่อผู้อื่น ด้วยความมั่นคงภายในจิตใจ พวกเขาสามารถตอบสนองต่อผู้อื่นด้วยความสุภาพและเป็นมิตร แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความคิดเห็นหรือพฤติกรรมที่ไม่เห็นด้วย การเคารพผู้อื่นยังมีความเกี่ยวข้องกับการสื่อสารอย่างมีสติ คนที่มีจิตนิ่งจะเลือกใช้คำพูดและการแสดงออกที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับผู้อื่น การฟังและให้เวลาในการเข้าใจความต้องการหรือความรู้สึกของผู้อื่น เป็นวิธีที่แสดงถึงความเคารพและเกียรติที่แท้จริง พวกเขารู้ว่าแต่ละการกระทำและคำพูดสามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์ได้ทั้งในด้านบวกและด้านลบ การให้เกียรติและเคารพผู้อื่นของคนที่มีจิตนิ่ง สะท้อนถึงความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ ความมั่นคงทางอารมณ์ และความสามารถในการควบคุมความคิดและการกระทำของตนเอง การให้เกียรติและเคารพเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การสื่อสารที่มีคุณค่า และการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาคุณสมบัตินี้ช่วยให้บุคคลสามารถดำเนินชีวิตในสังคมอย่างมีสติและยั่งยืน เก้า มีพลังเงียบ การนิ่งและสงบของพวกเขาเองกลายเป็นแรงดึงดูด คนที่มีจิตนิ่งมักมีพลังที่สามารถสะท้อนออกมาในรูปแบบของพลังเงียบ ซึ่งหมายถึงการมีอิทธิพลต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวโดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูด หรือการแสดงออกที่ชัดเจน พลังเงียบนี้ไม่ใช่การเก็บตัวหรือการไม่แสดงออก แต่เป็นการสะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ความสงบ และความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตนเอง บุคคลเหล่านี้มักไม่ถูกดึงดูดไปกับความวุ่นวายหรือความต้องการที่รุนแรงจากภายนอก พวกเขาสามารถรักษาความสงบภายในในทุกสถานการณ์ แม้จะเผชิญกับความยากลำบากหรือความท้าทาย พลังเงียบของคนที่มีจิตนิ่งเกิดจากความเข้าใจลึกซึ้งในตนเองและโลกภายนอก พวกเขามีความรู้สึกมั่นคงที่มาจากการยอมรับและเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร พวกเขาจะยังคงมั่นคงและตั้งอยู่ในสภาวะที่ไม่หวั่นไหว การมีพลังเงียบทำให้พวกเขาสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้อื่นได้โดยไม่ต้องพูดหรือแสดงอิทธิพลอย่างเด่นชัด การกระทำของพวกเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจและมีทิศทางที่ชัดเจน พลังเงียบยังสะท้อนถึงความเข้าใจในความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับผู้อื่น คนที่มีจิตนิ่งสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสมดุล โดยไม่ต้องแข่งขันหรือแสดงออกอย่างเกินเหตุ การไม่ต้องการอยู่ในจุดศูนย์กลางของความสนใจ สะท้อนถึงความสุขที่ได้จากการเป็นตัวของตนเอง การมีพลังเงียบยังช่วยให้พวกเขาสามารถมีอิทธิพลในทางบวกต่อสิ่งรอบข้าง โดยใช้ความสงบและความมั่นคงในตนเองเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การมีพลังเงียบของคนที่มีจิตนิ่ง ยังเกี่ยวข้องกับการรับรู้สถานการณ์ และการตอบสนองอย่างรอบคอบ พวกเขามักจะไม่แสดงปฏิกิริยาตอบสนองทันทีทันใด แต่จะให้เวลาในการประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขารู้ว่าไม่ทุกรูปแบบของการตอบสนอง ต้องเป็นการกระทำที่เห็นได้ชัดเจน บางครั้งการอยู่เฉยๆ หรือการแสดงออกเพียงเล็กน้อย ก็สามารถส่งผลที่มีอิทธิพลมากมาย การมีพลังเงียบของคนที่มีจิตนิ่ง เป็นการสะท้อนถึงความสงบภายใน ควบคุมอารมณ์ และความมั่นคงทางจิตใจ บุคคลเหล่านี้สามารถกระทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจและความสำนึกในตนเอง โดยไม่จำเป็นต้องแสดงออกหรือดึงดูดความสนใจ พวกเขามีอิทธิพลในทางบวกด้วยการกระทำที่มีความหมายและมีความสอดคล้องกับความสงบภายใน ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิต และสร้างความสัมพันธ์ได้อย่างสงบและยั่งยืน สิบ ไม่ยึดติดกับของทันสมัยมากไป เข้าใจตนเองแต่ไม่โอ้อวด มีความอ่อนน้อมแบบผู้ใหญ่ คนที่มีจิตนิ่งมักจะไม่ยึดติดกับของทันสมัยหรือเทรนด์ที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลา พวกเขามักจะมีความสามารถในการแยกแยะระหว่างสิ่งที่จำเป็น และสิ่งที่เป็นแค่ความต้องการทางวัตถุ หรือความปรารถนาชั่วคราว การไม่ยึดติดกับของทันสมัยไม่ได้หมายความว่าไม่สามารถมีสิ่งใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวก แต่เป็นการไม่ให้ความสำคัญหรือไม่ให้คุณค่ากับสิ่งที่ไม่ได้มีคุณค่าจริงในชีวิต คนที่มีจิตนิ่งจะใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างมีสติ และไม่ให้มันเข้ามามีอิทธิพลในการตัดสินใจหรือวิถีชีวิต คนที่มีจิตนิ่งจะมักให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีความหมายในระดับลึก เช่น ความสัมพันธ์ที่ดี ความเข้าใจในตนเอง และการพัฒนาทางจิตใจ มากกว่าการวิ่งตามกระแสของความนิยมในสังคม พวกเขามักมองชีวิตในระยะยาว และไม่หลงไปกับการเสาะหาความสุขจากสิ่งภายนอกที่มีลักษณะชั่วคราว หรือแสดงออกในรูปแบบของวัตถุ การดำเนินชีวิตในลักษณะนี้ช่วยให้พวกเขามีความสุขที่ยั่งยืน และไม่ถูกความอยากหรือความเครียดจากสิ่งภายนอกเข้ามาครอบงำ การไม่ยึดติดกับของทันสมัยยังสะท้อนถึงความมีสติและความรู้ตัวที่สูง บุคคลเหล่านี้มีความสามารถในการประเมินสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างรอบคอบ พวกเขาไม่รับเอาค่านิยมของสังคมที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิต
เจ็ด อดทนและรอบคอบ ไม่รีบร้อนตัดสินใจอย่างรอบด้าน มองผลระยะยาวมากกว่าผลระยะสั้น การอดทนและรอบคอบเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่มีจิตนิ่ง ความอดทนช่วยให้บุคคลสามารถเผชิญกับความยากลำบากและความท้าทายโดยไม่ย่อท้อ หรือเสียสมดุลทางอารมณ์ คนที่มีจิตนิ่งเข้าใจว่าไม่ทุกสิ่งจะเป็นไปตามที่หวัง และความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นในทันที การอดทนทำให้พวกเขาสามารถดำเนินการในระยะยาวโดยไม่ถูกผลักดันให้ตัดสินใจในช่วงเวลาที่อารมณ์ หรือสถานการณ์กำลังรบกวน การอดทนของคนที่มีจิตนิ่งไม่ใช่แค่การรอคอยอย่างเฉื่อยชา แต่คือการยอมรับกระบวนการและสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน พวกเขามีความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ในระยะยาว และเข้าใจว่าความพยายามในวันนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีในอนาคต การอดทนช่วยให้พวกเขาไม่ตัดสินใจรีบร้อน หรือทำสิ่งที่อาจทำให้เสียสมดุลในชีวิต ในขณะเดียวกัน การรอบคอบเป็นการใช้เวลาพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนที่จะลงมือทำหรือแสดงความคิดเห็น คนที่มีจิตนิ่งจะไม่ถูกความรู้สึกชั่ววูบหรือการกระตุ้นจากภายนอกชักจูง ให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างเร่งรีบ พวกเขามีสติในการประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำหรือคำพูดทำให้การตัดสินใจมีความรอบคอบและมีความเสี่ยงต่ำ การรอบคอบยังเป็นผลมาจากความเข้าใจในตนเองและสถานการณ์ พวกเขาจะไม่ตกเป็นทาสของความคาดหวังหรือความกดดันจากภายนอก แต่จะใช้วิจารณญาณในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน การรอบคอบช่วยให้บุคคลสามารถเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิต โดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหรืออารมณ์ชั่วคราวมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ ทั้งการอดทนและการรอบคอบเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างความมั่นคงภายใน ความสงบ และการพัฒนาตนเอง คนที่มีจิตนิ่งมักมีความอดทนต่อความยาก